หน่วยทหารยังคงเป็นที่พึ่งของประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเดินหน้าช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ พันเอกยานพลบุปผามาลาผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงและบริการที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่สอง ออกหน่วยให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชน ตามโครงการ Army Repaired delivery เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจัดเจ้าหน้าที่ทหารชุดช่างออกให้บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับประชาชนที่ชุมชนตลาดสามแยกปักธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีประชาชนนะคะทยอยนำตู้เย็นพัดลมเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆมาให้เจ้าหน้าที่ของเราซ่อมแซมเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ที่เสียไปเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง รวมถึง ในช่วงเวลาที่ประชาชนต้องหยุดงานไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยค่ะทหารก็เข้าไปบริการถึงที่แบบนี้เพื่อลดการสัมผัสเชื้อโรคตลอดจนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า